ห้องสมุดประชาชน Chalermrajkumari อำเภอบ้านแพ้ว ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้ตลอดชีวิตคือ การพัฒนาศักยภาพและขีดความสามารถของคนไทย ทุกช่วงวัยให้เต็มตามศักยภาพ สามารถแสวงหาความรู้ และเรียนรู้ได้ด้วยตนเองอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต โดยการขับเคลื่อนภายใต้วิสัยทัศน์คนไทยทุกคนได้รับการศึกษาและเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ ดำรงชีวิตอย่างเป็นสุข สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการเปลี่ยนแปลงของโลกศตวรรษที่ 21 กลุ่มเป้าหมายในการจัดกิจกรรมได้แก่ 1 เด็กปฐมวัย 2 เด็กนักเรียน 3 นักศึกษา 4 ประชาชน 5 ผู้สูงอายุ กิจกรรมสำหรับเด็กปฐมวัย จะเน้นการเรียนรู้ให้เด็กได้ลงมือทำ เรียนรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 การเคลื่อนไหวร่างกาย เช่น กิจกรรมการฟังนิทาน กิจกรรมภาพระบายสี กิจกรรม DIY อย่างง่าย และกิจกรรมนันทนาการ โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ เด็กปฐมวัยในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก กิจกรรมสำหรับเด็กนักเรียน จะเน้นการเรียนรู้โดยการให้นักเรียนได้ลงมือทำ คิด วิเคราะห์ และบูรณาการความรู้ด้วยตนเอง เป็นการจัดกิจกรรมที่มีบรรยากาศสนุกสนาน ผ่อนคลาย เช่น กิจกรรมเกมบิงโก กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ กิจกรรม DIY และกิจกรรมนันทนาการ โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ เด็กนักเรียนในโรงเรียน กิจกรรมสำหรับนักศึกษาเน้นการเรียนรู้โดยการให้นักศึกษามีส่วนร่วมในกิจกรรม ด้วยการใช้เทคโนโลยีในรูปแบบต่างๆ เช่น กิจกรรมตอบคำถามในรูปแบบออนไลน์ กิจกรรม DIY สำหรับการต่อยอดเป็นอาชีพ กิจกรรมอ่านหนังสืออีบุ๊ก โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ นักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านแพ้ว กิจกรรมสำหรับประชาชนเน้นการกระตุ้นและจูงใจผู้ใช้บริการ ด้วยการจัดกิจกรรมที่เข้าถึงได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว ตอบโจทย์ความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย เช่น กิจกรรมแจกใบความรู้ทั่วไป กิจกรรม DIY สำหรับการประกอบอาชีพอย่างง่าย และการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ ประชาชนในพื้นที่ กิจกรรมสำหรับผู้สูงอายุเน้นการจัดกิจกรรมในรูปแบบนันทนาการลดความเครียด เพื่อสุขภาพใจที่แข็งแรง ให้ความรู้ในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพ และกิจกรรมการขยับกล้ามเนื้อ เช่น กิจกรรมออกกำลังกายสำหรับผู้สูงวัย กิจกรรมการร้องเพลง กิจกรรม DIY ที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุ โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ ผู้สูงอายุในพื้นที่ กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตในรูปแบบออนไลน์ คือ การเรียนรู้ในยุคดิจิทัลที่มีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน ภายใต้คอนเซปต์ อยู่ที่ไหนก็เรียนรู้ได้ เพื่อตอบสนองความต้องการในการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิต เช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ กิจกรรมตอบคำถามและรับเกียรติบัตรออนไลน์ กิจกรรมอ่านหนังสืออีบุ๊ก บริการความรู้บนเพจ Facebook TikTok ที่สามารถเข้าใช้บริการได้ตลอด 24 ชั่วโมง
Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต
อ่านทุกวัน ดีทุกวัน
อยู่ที่ไหน
ก็อ่านได้
เพราะการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด
เพราะชีวิตเกิดมา
เพื่อความเรียนรู้ตลอดชีวิต
ขอขอบคุณที่รับชม ฝากติดตามกิจกรรมการศึกษาตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชน Chalermrajkumari อำเภอบ้านแพ้ว ด้วยนะคะ บ๊ายบาย